สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมคน ไม่แล้วเสียงแก้วบักลาโอป้านาปวกที่เก่านะพี่น้อง
อุ้ย
มื้อนี้สิมาหยังมาเตะ มื้อนี้สิมาพาบุกทุเรียนอยู่เกาหลีก็ได้กินทุเรียนนี่ครับ ลูกนี่อยู่ประมาณราคาเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
30,000 กว่าครับสิได้เท่าไหร่
30,000 ก็
เสียงก็ประมาณนี้ครับเสียงมันสิดังปุ๊บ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 นี่แหละครับ ผมรู้ว่าผมเอาอิหยังเฮ็ดเนี่ยผมเอากะปิทาครับผมเอากะปิทามันเลยกินไปมันสุกไว้สุกแล้วครับมันจนงอมแล้วล่ะเดี๋ยวสิพาทุเรียนให้กิน
ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันจะได้ตั้งแต่ว่า
หยุดไว้ก่อนนะ
เอาบ่มันจะเตอะ
บ่มีอายคอยปรึกษา
ผมเห็นเขาปาดดาบมันก่อนนะพี่น้องต้องสิได้บ่
บ่มีอายช่วยนำ
นะครับ ปาดตรงนี้ก่อน
ยามน้องเววา บ่มีอายมาเป็นเพื่
เคยปาดกันนะครับแต่ว่าลอง
อายอยู่มองได้ ผู้บอกว่าใจน้องเหงา คืนวันมองเศร้า ส่งข่าวหาดาวและเดือน
เอาไปก่อน
ทางเดินยาวไกล
ตัดออก
น้องต้องการอายเป็นเพื่อน
ครับ
บ่ลมพัดเตือนตอกย้ำคำสัญญา ใจ จากกันโดนไป น้องทนบ่ไหวแล้วอาย บนเส้นทางใจ ขาดอายไปบ่
การปอกทุเรียนครั้งแรกของผม ประมาณนี้ครับผมเห็นเขาเฮ็ด
เชื่อไหม
ก็เลยเฮ็ดนำเขาไปซั่นล่ะ
สวยมากเลย
ย่านการจาก
ครับผมเอาอัน มันสุกง่ายแต่ก่อนคือจั่งอ่อนแต่ว่าผมเอาอันกะปิผมได้สูตรจากอัน หมู่มาจริงๆแล้วเขาใส่พวกอัน นั้นก็ได้ครับอันหยังก็ปูนขาวนะครับแต่ว่าในเกาหลีมันก็หายากแต่มีกะปิผมก็เลยเอากะปิเพราะว่ากะปิกระทะก็ได้ มันก็สุกไวอยู่ครับ
มีอายไว้งอ
ผมปอกครั้งแรก
ยามที่น้องอยากงอ
จักว่าคือบ่บุคือก็พอได้อยู่
บขาดรอนน้อง
มีแค่นี้เหรอ
หอดหลาย
นี่ครับ30,000กว่า
อืม
ใส่บ่กี่พูดหรอกครับ
หมดแล้วสิ
อ๋อ หมดแล้วติ
หมดเลย
โอ้ยคือหมดไวแต่พี่น้องปองไป นี่ล่ะครับ30,000
จากกันโดน
อุ้ยตายแล้ว
น้องทนบ่ไหว
ครับ ถ้าคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวก็สิ
ใจ ขาด
ก็บ่หลาย
อย่าเพิ่งกิน
นะครับ
เดี๋ยวพี่กิน
ครับ กินให้เบิ่ง สุกอยู่ครับ
เชื่อไหมว่าน้อง
หวานพร้อม
เอาลูกใหญ่กิน
ครับ เอาคลิปนี้ไปก็แค่นี้ก่อนครับ รีบกินก่อน ทุเรียนก่อน กินเจ้าอยากนำนี่แหละ
ยามน้องปวดร้าว อยากให้อ้าย
มีหน่อยกินหน่อยพี่น้อง มีหลายกินหลาย
ยามที่อ่อนล้า
เอาแค่นี้ก่อน
อยากให้
ไปกินทุเรียนก่อนเด้อ
กล่อมน้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเด้อ ป้าหน้าปวกนะครับเด้อ ตามนั้นเลย บ๊ายบายครับ
ใจแทบขาดร้อน
สวัสดีครับ
น้องคือ
นะ
ฮอดหลาย